สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องหมูกันนะคะ เราปอกกระเทียมหอมแล้วก็พริก ประมาณ 15 เม็ดค่ะแช่น้ำไว้เวลาตำมันจะได้ละเอียดนะคะ เริ่มตำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาตำน้ำพริกอ่องกันนะคะ มีกะปิ มีกระเทียมหอมพริก นะคะ แล้วเราก็มาตำกันเลยค่ะ เริ่มตำเลยค่ะ แล้วตำให้มันแหลกนะคะ เสร็จแล้วพริกแกงตำให้มันแหลกค่ะ ตำเสร็จแล้วเราก็ลงกระทะค่ะ ตำให้มันแหลกนะคะตำแหลกแล้วเราก็เตรียมเอามาผัดค่ะ ก็ตั้งน้ำมันนะคะ ก็ตั้งน้ำมัน แล้วก็เอาพริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงลงไปผัดนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดจนมันหอมนะคะ ผัดพริกแกง ผัดจนมันหอม แล้วเราก็ใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วเราก็ผัดให้มัน ผัดจนให้หมูสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปจนหมูให้หมูมันสุกให้แห้งๆเลยนะคะ พริกอ่องอาจพริกอาจจะไม่ละเอียดหน่อยนะ มาลองมาทำน้ำพริกอ่องดูกันค่ะ ทำพริกอ่องพริกหมู ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนให้หมูมันสุกนะคะ เนี่ยผัดจนให้หมูมันสุก น้ำก็จะออกมา เราก็จะใส่มะเขือกันค่ะ ให้เราก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ซอยมะเขือลงไปค่ะ ผัดไปจนกว่ามะเขือให้มันเละๆนะคะ ให้มัน เละๆน้ำมะเขือมันจะได้ออกนะ ผัดน้ำพริกอ่อง ผัดไปจนกว่ามะเขือให้มันเละนะคะรอสักครู่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามเนี่ยมะเขือ กำลังจะ เละได้ที่แล้วค่ะเราก็เตรียมน้ำมะขามนะคะน้ำมะขาม ก็ใส่ลงไปแล้วเราก็มาคน อันนี้นะคะ เนี่ย เราก็คั่วไปเรื่อยๆจน ให้ ไอ้เนี่ยมะเขือเละๆให้มันเข้ากับ เนื้อหมูค่ะ เราผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนให้มัน เข้ากันค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ มะเขือเทศเริ่มละลายแล้วค่ะเริ่มกลมเริ่มเข้ากับเนื้อหมูแล้วค่ะเราก็ผัดไปเรื่อยๆใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เข้ากันนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เครื่องปรุงค่อยปรุงทีหลังค่ะ ค่อยปรุงเอารสชาติเอาทีหลังนะคะ เครื่องปรุง อันนี้เราผัดไปก่อนค่ะ แล้วค่อยปรุง น้ำปลา ผงชูรสน้ำตาลใครชอบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานก็เติมน้ำปลาน้ำตาล น้ำมะขามนะคะ ใส่ไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำปลากันนะน้ำปลา ไปแล้วใส่น้ำตาล หวานหวาน เค็มๆเปรี้ยวๆนะคะใส่ไปแล้วก็ ผงนัวค่ะผงชูรส ผงชูรสไปผงชูรสนะคะ ช้อนเดียวพอค่ะ กลมกล่อมเพื่อรสชาติกลมกล่อมนะคะ เผ็ดนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปค่ะก็ใส่รสดีสักหน่อยนะคะรสดี ใส่ลงไป ใส่รสดีลงไปนะคะเพื่อความกลมกล่อม ใส่ไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ กลายเป็นน้ำพริกแล้วค่ะน้ำพริกอ่อง สูตร มั่วๆค่ะ <laughs> สูตรเราเองอ่ะไม่มั่วค่ะ หนูเขาก็เอามาลองมาทำกินนะคะ ลองมาลองทำน้ำพริกอ่องกินกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ พี่ปานาอา ลองเอาไปทำดูกันเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วค่ะนี่จะได้กินแล้วค่ะน้ำพริกอ่อง ว่ามันจะแซ่บไหมเนาะ มาลองกันค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วแทนเสร็จแล้วค่ะพร้อมทานค่ะน่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆพี่ปานาอาลองเอาไปทำดูค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกอ่องสูตร ง่ายๆค่ะไปทำกินเองนะคะ พร้อมพริกผักค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม กดแชร์กดไลค์ให้ อ่องยั่วๆค่ะ ทำเองเลยนะคะมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำพริกอ่องน่ากินไหมคะ มาเด้อค่ะ ไข่เหลืออลามสุกยังวะ สุกแล้วได้ที่แล้ว โอเคค่ะ แก๊ส พี่น้อง แทนแทนไข่เจียวเสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวร้อนๆก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ คู่กับน้ำพริกอ่องนะคะ เนี่ย ไข่เจียวร้อนๆค่ะ กับน้ำพริกอ่องค่ะ พี่น้องน่ากินไหม แซ่บไหมคะ มาค่ะ กินข้าวกันเด้อ แซ่บๆน้ำกัน ไข่กับน้ำพริกอ่องค่ะ แซ่บน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ ไปทำกินกันเด้อพี่น้องเด้อ